ฝนตกด้วยเมื่อคืนนี่ บักนุ่มน้อยมาแม่ ไป มาอย่าง กิน บักโอก โอ้ย มาอย่างสู กินอยู่บ่ข้าวมาแม่ มาแม่ มาแม่ มาเด้อมาเด้อ มากินข้าวเด้อ อุ้ยอุ้ยไล่ตีกันท่านี่ ว่าสร้างสรรค์แท้เนาะ สุเล่นกันวะสู แดดขึ้นละสู ชุ่มฉ่ำแท้เนาะยามมื้อเช้า เออนางขาว มาแม่นางขาว บ่กินบ่ข้าวเอาเอาเอาไล่ตีกันหั้นนี่ หือ หางวันหุ้มก้นซ้ำบักอันนี้ บักอันนี้ แกอี บ่เอิ้นหมู่มากินข้าวนำแด่สู หึ อุ๊ย แม่ลูก แม่ลูกอยู่ไส ใส่ ใส่แม่ลูกสู ได้ยินแต่เสียง อุ๊ย นกกระยาง หมู่เจ้าเห็นนกกระยางบ่ นกกระยางมันแอบงูอยู่นี่ พุ่นตีกันเองหั้นนี่ มาให้ลูก มาแม่ลูกหล่า เอิ้นแม่ เอิ้นลูกเจ้ามากิน อ่า มึงบ่ต้องไปแย่งกองเขา เอา เอา สองตัวนั่นเขาเฮ็ดอิหยังกัน เอา สองต้นกัน มึงสิตีกันซะบ่ มึงเป็นตัวผู้กับตัวแม่เด้อสู นั่น เออ นาง ลูกนางทำไมไม่มา แมงเข้าจมูก ว้าย แมงอะไรเข้าจมูก เอากินซะตัวแล้ว อืม เฮ้ย อีสองตัวน่ะมันสิตีกันซะบ่ มึง มึงเป็นตัวผู้ เขาเป็นตัวแม่ มึงสิตีกันเฮ็ดหยัง ประลองยุทธเหรอ เอา เอา ตี ย่างไงก็ตีกันเองค่ะนี่ อีกังกันหาสาลีเนี่ยไหม อ่ะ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  อืม ไอ้บักอก กูสิข้าวสารเสกใส่หน้ามึงเด้ บักโอบมึงแย่งเขาเฮ็ดหยังโอบ เนี่ยมากิน หว่านให้ตรงเนี้ย หว่านให้ตรงเนี้ยไป สแต็กเข้าไป เออ อันนั้นให้แม่ลูกอ่อนกิน สแต็กเข้าไป อ้าว หว่านกว้างปานใดกะ แย่งกัน เด็กน้อยบ่ได้กินอีก อีขาว มึงกินบ่ข้าว เซอดีแท้เนาะ เอาบักนี่มึงไปยุ่งกับเขา บักห่ามึง ลูกมึงบ่มาเถอะ อ่ะไปหาลูกแล้วลูกบ่มา นี่เนาะความเป็นแม่เนาะสู มื้อวานเบิ่งข่าว มื้อวานเบิ่งข่าวถิ้มลูกเจ้าของอยู่ศาลา สูก็สิบ่รักลูกรักเต้าเลยบ่ ยาคุมซุบ่มีบ่สู รักสนุกต้องมียาคุมเว้ย บ่แม่นออก เขาออกมาแล้วเอาไปถิ้มข้างถนน บ่แม่นลูกหมาเขายังบ่ถิ้มอยู่สูเอ้ย สร้างเป็นเนาะ คนเราก็ได้ นั่งรถกงรถเก๋งมาพู้นเดะ มาถิ้มลูก บ่เคยพ้อเคยเห็น อ่ะอีขาวกินแหมขาว มึงบ่ค่อยได้กินข้าวเลยมึงอะ แม่ลูก แม่ลูกกันหาสาลี แต่ไก่แต่กามันยังรักลูกมันเนาะสู เอาลูกไปถิ้มบัดนี้แหม มันก็สิบ่ ไล่นก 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 สูมันมาละสู ว่ามันปอบหั้นนี่ เฮ้ยไล่นก ขาวไล่นก ขาวไล่นกเร็ว นกมา นกมา ไล่เร็ว ไล่นกเลย เร็วๆ ไล่นก เออ กระพือปีก ไล่นก ไล่นกเร็ว เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ขาวใช้ได้ ขาวใช้ได้อยู่ นั่นแหละ เหลือสามตัวขาว เหลือนกอีกสามตัวขาว น้ำจิกหัวเขาอีก หืม ขาม <chuckles> ย้าน มันย้านลูกมันเป็นอันตรายเบิ่งแหน่สูเอ้ย อยากข้าว อยากกินข้าวก็อยาก ลูกบ่มา บ่กล้ามากินข้าวอีก เออ แม่คือแม่เนาะสู เดือนนี้ก็เดือนวันแม่เด้อสูเอ้ย มื้อวานเห็นลูกเอาลูกไปถิ้มอยู่ผู้หนึ่ง เอาลูกไปถิ้มอยู่ผู้หนึ่ง เฮ็ดเขาออกมาแล้วมึงก็เอาลูกไปถิ้มอยู่ ตอนมึงรักสนุกมึงก็บ่คือบ่คิดแหน่ว่าเขาสิเป็นจั่งใด ยาคุมมึงมีบ่ ยาคุมก็มี อายเดะบัดนี้ อายไปซื้อยาคุม อายหาพ่อหาแม่มึงบ่ เว้ามาแล้วก็สูนเนาะ แม่นบ่โอก เว้ามาแล้วก็สูน ถิ้มลูกถิ้มเต้า บ่พร้อมจะมีแหม ลูกเต้าก็ดาย เขาก็บ่ได้อยากมาเกิดมาลำบาก เขาบ่ได้อยากเกิดมาลำบากอะ เกิดมาถิ้มเขาจั่งซี้ บ่แม่นความผิดของเขาเดะ บ่แม่นความผิดของเขาเดะสู อะ บัก เบิดล่ะ เอาไปไสอันนี้ กูเทข้าวให้กินซุนี่ โอก เอาจักโบกก่อนเด้อ เนี่ยข้าวยังเหลือเต็มหนึ่งสู กินให้มันเบิด เฮ้ย บักอันนี้มันคือผู้ร้ายแท้สู เป็นตัวผู้ที่ผู้ร้ายเด้มึงนี่ ตัวผู้เขาต้องหล่อหล่อแบบจั่งซี้ อืม เห็นไหม หางยาว ขนสวย บ่แม่นแบบจั่งซั้น ตกใจอะไร นั่งให้ข้าวตั้งนานแล้วตกใจ ทำตกใจเดี๋ยวบักกอกฮีดเอาดอก หือ <laughs> อีนั่นไปละหมู่มันไป หมู่กุละ มันกลุ่มเลยไอ้สามตัวนั่น อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนของมัน ไอ้สองตัวนี้จักหน่อยก็แล่นหาเขา ยามกินข้าวก็ซะ จิกหัวเขาไล่เขา ยามนั้นก็ไปรวมกลุ่มกับเขา เป็นตาซัง แดด ฝนตกตั้งตีสี่ตกบ่แรงดอก อุ๊ย พระมาแล้ว บ่ได้ใส่บาตรขี้ ตื่นบ่ทัน หกโมง บ่ได้เตรียมตัว ขันทำแม่ เอาแม่ โอกโอกเร็ว โอกโอกก่อนเร็ว เร็ว โอกโอกก่อนเร็ว โอกก่อน อืม ไม่ฟังเลย ไม่ฟังเลย